สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเกิดอะไรขึ้นตั้มเสียงวิหคประกาศลาออกจากผู้บริหารวงแบบฟ้าผ่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับหมอลำคณะเสียงวิหคเพราะว่าล่าสุดนั้นตั้มเสียงวิหคหรือว่าบอสตั้มนะครับหนึ่งในทีมของผู้บริหารของวงหมอลำเสียงวิหคที่ได้ออกมาประกาศลาออกแบบฟ้าผ่าระบุว่าขอลาออกจากการเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปส่วนสาเหตุทุกเรื่องจะชี้แจงผ่านการไลฟ์จากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมากนะครับรวมถึงยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำอดีตนางเอกหมอลำจากคณะหมอลำเสียงวิหคด้วยครับด้านหัวหน้าวงหมอลำคณะเสียงวิหคอย่างนกพงศกรก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นกันครับโดยระบุว่าเฮ็ดงานก็เมื่อยพอแหงแล้วยังมาเมื่อยนำเรื่องแบบนี้อีกคนน้อคนสู้ๆเด้อพงศกรซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากครับซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับแฟนๆก็ต้องรอการออกมาชี้แจงจากตั้มเสียงวิหคกันต่อไปนะครับว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ